สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เตรียมมอบของขวัญเพื่อเที่ยวฟรี พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคม รับส่วนลด 50% เฉพาะในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 นี้เท่านั้น นายสายสิทธิ์ เจตสิทธัต ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เปิดเผยว่า เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ได้เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของพ่อ และการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้ลูกได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูต่อพ่อ โดยการใช้เวลาร่วมกันในการพาคุณพ่อเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคม รับส่วนลด 50% ในวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ตลอดทั้งวัน สำหรับคุณพ่อและผู้ที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคม สามารถรับสิทธิ์การเที่ยวชมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ได้โดยจองผ่าน chiangmainightsafari.com ล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วัน และนำหลักฐานการจองพร้อมหลักฐานสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 5 ธันวาคม มาแสดงรับสิทธิ์เที่ยวชมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เมื่อมาใช้บริการเฉพาะในวันที่ 5 ธันวาคมเท่านั้น ซึ่งสามารถเข้าเที่ยวชมได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา โดยการให้บริการนั่งรถชมสัตว์แบ่งออกเป็นสองรอบคือ รอบบ่ายเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา และรอบกลางคืนเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ถึง 21 นาฬิกา